เอาเนี่ยมา มา อยู่ไกลไม่ได้นะครับ เดี๋ยววิ่งหนี
วิ่งหนี เคยวิ่งไหม
เคยครั้งหนึ่ง
เคย
โอ้ย ล้ม
ดื้อ ถ้ารู้ว่าลุกปุ๊บพ่อจะพาไป สวัสดีครับพบกับเราช่อง Elephant Thailand Elephant Thailand
เอาที่สวย สวยขาด้วยขาสวย สวยดี เอาเต้นหน่อยเต้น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 เฮ้ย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 กินแตงไหมกินแตงไหมสวยอ่อนกินแตงไหม
เต้นเลย ไปใส่
บอสเสียเปิดหน้ามันหลับ โอ้ ว้าว อ้าว
พุ่นพุ่นพุ่นไหนพุ่น
ไหน
พุ่น
ไหลไหม
ไหลไหล
โอ้
เล่นละเล่นละ เฮ้ย ถูกใจคักเขา ถูกใจบัวบานมากไม่รู้ใครเอากล้วยมาให้บัวบาน น่าจะเป็น FC นะครับที่เอากล้วยมาให้บัวบาน อยู่บ้านเขาเลี้ยงเยอะแยะไปหมดเลย
ไหนดูหางหน่อย
ดูหาดิ เราจะตัดไปทำตะกรุดให้หมดเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ย ที่ลากไปใส่เนี่ย ขออภัยนะครับ
โอ้น้ำห้อน
หอนแห้งวะ เดี๋ยวเหรียญละ เหรียญละ
ล้างขี้ตาหน่อย
ถือใจเขาแล้วบัวบาน ดี สงกรานต์บัวบานนะครับ ไปใส่ละ เราทำคอกเสร็จนะฮะใส่ผูกกับรถซาเล้งนะจูงเหมือน สุนัขเลยนะฮะ
โอ้ดูเสียงดูเสียงสูง
สิขั้นแห้งนะ ดูต้นไม้ต้นนั้น ทูจะว่าหลอน เห็นเจ๊มาแล้ว
แตงปะ
เห็นเจ๊อ้อนมา เคยได้กิน
แตงปะ มากินแตงไหมลูก
เอาแตงมาล้างกัน ได้ยังไม่อีกแหละ โอ้ยเนี่ยสมพ่อมันนะนี่
นี่มานี่
เจอกันไม่ได้นะครับ
นี่นี่ถอยถอย
ถอยมาถอยมา
ถอยมา
ถอย
ต้นกล้วยเพิ่น
อันนี้มามา อันนี้เร็ว มากินแตงนี่เร็ว
สิบนับกิน
นี่เร็ว
ดูเอาระวัง
มาแฮ่
เอามาให้มันกินกันไหม
เขาค่อยได้กินบ่
เดี๋ยวเอามานี่มา เอาป่อนเลย เห็นกันไม่ได้นะฮะ
อย่า
เห็นกันนี่ ไปหลบกันไปหลบก่อนนะ มาจะไปอยู่ซื้อหลบกัน ก็คือถ้าเจอเจ๊มาเนี่ยครับก็จะ ไม่ทิ้งทุกอย่างนะครับ ทิ้งกิจกรรมทิ้งภารกิจทุกอย่างที่ทำ แล้วก็จะเดินเข้าไปหา นะครับเจ๊ทันที ดูช้างร้องแล้ว ฮะ นั่น
ถอย ไม่กินแตงอ่ะนะ
ถอยถอยถอยลูกถอยแล้วไปโอ้ย
คุณเขาอีกตัวเนาะ
ต้องไปหลีไป เสียงไป
เอ้าไม่กินแตงอ่ะ
มากินแตง มากินอ่างมันเนาะมันก็หิวเนาะ
กินแปลกๆรู้สึกแบบชิมนิดเดียว
เป็นยังไงกินแบบไหน
ไม่รู้มันแปลก
โอ้
ๆคิวออก
โหคิวขี้ใคร ถอย ถอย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  ไปกินมะพร้าวเลย ไปไปไงเว้ย มาเนี่ยมามา มา กินแตงไหมนี่
มันจะเดินละ
เอ้ยคันมากเลยนี่ อยู่ไกลไม่ได้นะครับ เดี๋ยววิ่งหนี
วิ่งหนี <laughs> เคยวิ่งไหม
เคยครั้งหนึ่ง
เคยครั้งหนึ่ง อ่อนปิดหน้ามึงก่อน อุ้ย
ไปดูดิ
เออไม่ได้กินดอก
ไปดูข้างหน้าดิ เขากินเปลือกมันนะเขากินเปลือก
ไหน
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไหนอะเหยียบ
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มาฝั่งนี้ละ
ไหน
ที่ฝั่งนี้ละ
ไหน สบายกว่านี้มีนะครับ ไม่กล้าวิ่งมาเนี่ยแหละเขาเคยเอาไปผูกตรงนู้นอยู่ วิ่งกลับมากลัว
กลัวอะไร
ไม่รู้กลัวอะไรไม่รู้เอาไปผูกไอ้ตรงแซมสั้นเก่าอะ กลัว
เหรอ
ไม่กล้าไปใช่ อันนี้จะวิ่งมาทำท่าทำทาแลนด์มันดีซื้อ
นี่ อ๋อ
มาสู่กองใหม่ซื้อ
อ๋อ มาแล้ว
มามามา
ไม่ดื้อเหลือเกินนี่ มีกล้วยหรือเปล่าเห็นกล้วยหรือเปล่า
เทอย่างมัน
โอ้ โอ้ยเดี๋ยว ล้ม
ท้ายฉีกกัน ดูสิไหม
อ๋อนี่ฉีกเลย
นะ โอ้เดี๋ยวไม่คือเดี๋ยวไม่ เอากล้วยให้กินไป เอา เอา
เอาใจยากยากได้สู้มือเขา เอาใจยากนะครับบัวบานทุกวันนี้ โตแล้ว
เจ็บไหม
เจ็บขาไหมล่ะลงเมื่อกี้ เอาขอกินหน่อยเด้อ
อันนี้มา
เจ็บป่ะล่ะ
เมื่อกี้มัน
เบนมา
เป็นอย่างมันเดี๋ยว เฮ้
เหยียบ
เฮ้ของมันขึ้นเพียงใดลูก
เดี๋ยว
เฮ้ เฮ้ ขอไปเนอะ
ดื้อฮะ ดื้อแล้ว ลีลาแล้ว เอา
เดี๋ยวมา
แต่สิเฮ็ด ไม่อยากไป โรค เป็นโรคนี้แล้วนะ หลังจากที่
มา
พวกท่านไม่ได้เห็นมาเยอะนะฮะ โรคขาอ่อนก็ กำเริบขึ้นมานะครับ โรคขาอ่อน บึง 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 เพื่อมันเห็ด
มา
ไม่อยากไป
มาเลยเร็ว เร็ว
เดี๋ยวสร้างคอกเสร็จก่อนจะให้วิ่งเล่น
เร็ว ก็คืออารมณ์เขาเริ่ม hurt แล้วอารมณ์เขาเริ่ม hurt แล้ว
ลมเริ่มรุนแรงนะฮะ
มาไปผูกก่อน แล้วค่อยเล่น
<laughs> ไม่พอใจนะ
มามามา
เข้าไป
มา ไปมามา เอาบนสูงบนบนเอ้
เออ
มันไม่มีทรายให้เล่นตรงนี้น่ะ
ไม่มีสายเล่น
ปะ ไม่ได้แล้วอารมณ์เริ่มรุนแรงให้เราอ่ะ
อยู่พยายามกระดึบหนี <laughs> เดี๋ยวก็พยายามที่สุดนะครับกล้วยเกยนี่ดูเหยียบทิ้งหมดเลยไม่กินนะฮะ เล่นไงห่วงเล่น เออ มาจังสินะเอ้า ถ้ารู้ว่าลุกปุ๊บพ่อจะพาไป
อย่านะอย่าวิ่งหนีนะ นิสัยไม่ดีนะเราอ่ะ เอ้ย